เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้ จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต อร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมาก โชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย เขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะร้อนแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด
Okay.
ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในโลกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลติเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ หิลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบกลับไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดที่ของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย และนี่คืออาหารจานแรกมาดูกันว่าได้อะไรบ้างจูลี่ได้มัชเมลโล่สีชมพู ส่วนออสการ์ได้ช็อกโกแลตบอลมัลติเซลส์ มันใหญ่มากส่วนฟีบี้ได้เยลลี่ซูชิเจ๋งจังได้เวลาลองแล้ว ฉันเป็นคนแรกนะ มาลองกันเลยแต่ตะเกียบต้องใช้ยังไงล่ะ แบบนี้เหรอ หรือว่าจะแบบนี้ล่ะ ไม่ งั้นถ้าแบบนี้เป็นยังไง ได้ไหม เฮ้ยน่าเบื่อ งั้นฉันจะใช้วิธีของตัวเองแล้วกัน เอาให้ตายมันหล่นเลย เอาล่ะมาลองแบบไม่ใช้ตะเกียบดีกว่า ด้วยมือสะดวกกว่าเยอะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วยวิเศษจังดูลูกตาพวกนี้สิ10 เต็ม 10ไปเลยต้องเลียนิ้ว อยากกินบ้างอ่ะ ตลกด้วยนะดูสิ อยากกินให้เกลี้ยงเลย เพื่อนๆฉันจะกินแล้วนะ ชิ้นสุดท้าย ฉันกินหมดแล้วล่ะ แล้วใครอยากกินต่อ
ฉันเอง ฉันได้มอลทิเซอร์ลูกใหญ่อยากลองเร็วๆแล้วอะไรอยู่ข้างในนะต้องทุบมันเยอะ ต้องอย่างนี้สิมีมอลทิเซอร์เล็กๆอยู่ข้างในมากมายเลย เจ๋งอะ นี่สาวๆออกไปนะมันเป็นของฉันคนเดียวฉันจะลองเดี๋ยวนี้โอ้ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉันจะกินอย่างเดียว นี่มันสุดยอดมากอร่อยจัง เอาช็อกโกแลตทั้งหมดเข้าปากแบบนี้อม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  มาเลย อ๋อ
โอ้โห
1 2 3 4เลี้ยงเข้ามาเลย
น่ากินจัง
รับแล้วนะอีกลูก แล้วก็อีกลูกเยอะมากชิ้นสุดท้าย อร่อยมากหมดแล้วล่ะตอนนี้ตาเธอจูลี่
เยี่ยมเลยฉันมีมาร์ชเมลโล่สีชมพูหวานๆนี่มันสุดยอดมากมาลองกันอร่อยจังเลย แต่ว่าฉันอยากเอาเข้าปากให้หมดเลยนะทีเดียว เธอคิดว่าฉันสามารถเข้าปากหมดหรือเปล่านะมาดูกัน ตอนนี้แหละใกล้แล้ว ใช่ฉันทำได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฉันเคี้ยวไม่ได้อะช่วยฉันด้วยเพื่อนๆ
ก็ได้ฉันช่วยเองขยับกำแรงๆนะแบบนี้ไงตอนนี้เคี้ยวได้หรือยัง
ได้แล้วล่ะขอบคุณออสการ์ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ แม่จ๊ะเกิดอะไรขึ้นปากและหูของฉันกลายเป็นสีชมพูด้วย แล้วพวกเธอล่ะ คนอื่นยังสบายดีนะแต่เดี๋ยวก่อนสิมันคือผลข้างเคียงของสีจากอาหารปากและหูของออสการ์เปลี่ยนเป็นสีดำส่วนฟีบี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไม่อยากจะเชื่อมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอกำลังรอของอร่อยอยู่มันมาแล้ว ว้าวจูลี่ได้ป๊อกกี้สีชมพูส่วนออสการ์ได้บะหมี่พริงเกิลสีดำฟีบี้ได้แพนเค้กสีฟ้าเจ๋งจังแล้วมันใหญ่มากด้วยออสการ์อยากเป็นคนแรกงั้นก็ไปกันเลย
ฉันไม่ต้องการนี่แล้วทิ้งไป เอาตะเกียบมาแล้วก็มาลองบะหมี่กันโอ้ว้าวดูสิมีสีดำมันก็อร่อยมาก สุดยอดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะพวกเธอกินบะหมี่ของฉันไม่ได้นะ ฉันคิดว่าถ้ากินตะเกียบมันต้องใช้เวลานานงั้นใช้มือดีกว่า โอ้ว้าวสาวๆยังใช้มือกินก็ยังอร่อยตอนนี้ฉันกำลังกินบะหมี่ที่กินได้ทั้งปี นี่มันอร่อยมาก
นี่ระวังหน่อยสิ
โอ้โทษทีนะฉันลืมไปเลยว่าพวกเธอนั่งตรงนี้ แต่ว่ามันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วล่ะ
บะหมี่ของออสการ์น่ากินจริงๆด้วยเราก็อยากลองบ้างแต่ออสการ์ตะกาแล้วก็กินคนเดียวจนหมดแล้ว งั้นคนต่อไปก็คือฟีบี้ไปกันเลยโอ้เย่ฉันกำลังหิวพอดีมาลองบลูเบอร์รี่กันก่อนเลย อร่อยจัง ตอนนี้ก็ได้เวลาของแพนเค้กโอ้ว้าวดูนี่สิแพนเค้กสีฟ้าเป็นรสบลูเบอร์รี่เจ๋งอะ สุดยอดไปเลย ฉันจะกินให้หมดคนเดียว และก็ไม่แบ่งใครแน่นอนไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นนะ และฉันมีไอเดียแล้วพวกเธอชอบ monster ตัวนี้ไหมล่ะ ฮะกลัวหรือเปล่า พวกขี้กลัวเอ้ย มันก็แค่หน้ากากแพนเค้กนะ แล้วก็ยังอร่อยด้วย สุดยอดไปเลย มันอร่อยมากจนฉันหยุดไม่ไหวแล้วฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ กินหมดแล้วล่ะ จูลี่ตอนนี้เธอกินต่อได้ จริงปะฉันเหรอ โอ้เย่ฉันตื่นเต้นมากเลยจะได้ลองป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่แบบนี้ มาดูกัน ดูนี่สิมันดูน่ากินสุดๆกลิ่นหอมมากด้วย ตอนนี้ก็มาลองกันเลย อร่อยจัง
น่ากินจังเลยอะ
วิเศษมากฉันอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้ อะไร ฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอกนะ ไม่ต้องขอเลยไม่มีทาง ฉันจะกินมันเองคนเดียวให้หมดจนคำสุดท้าย ดูนี่สิมันแท่งใหญ่แค่ไหน แล้วมากินพร้อมกับน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ โอ้ว้าวดูสิ น้ำเชื่อมเข้ากันได้ดีกับป๊อกกี้จริงๆ ฉันอยากกินแบบนี้มากกว่าอีกนะ
ไม่แบ่งกันเลย
และดูนี่ เล็บยาวๆของฉันเป็นไงล่ะ ฉันจัดการทุกคนฮะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยากกินมันมากกว่า ทุกคนน้ำลายไหลเพราะดูฉันกินใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วฉันอยากกินมากกว่านี้และก็มากกว่านี้ เธอเสียสติไปแล้วหรือเปล่าอะ เอาล่ะ มากินต่อกัน หมดแล้วเหรอ เฮ้ยอย่างน้อยก็ลองทุกอย่างแล้ว โอ้ทุกคน มีบางอย่างผิดปกติกับฉันอีกแล้ว โอ้ไม่นะคอของฉัน แล้วถ้าคอของจูลี่กลายเป็นสีชมพูแสดงว่าออสการ์กับฟีบี้ก็ต้องเปลี่ยนสีด้วยพระเจ้านั่นไงเขาเปลี่ยนสีแล้ว อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูกันเลย รอบนี้ใครได้อะไรบ้าง โอ้ว้าวฟีบี้ได้มันฝรั่งทอดสีฟ้า เจ๋งจัง ส่วนออสการ์ได้คัพเค้กสีดำ มันใหญ่มาก สุดยอด และจูลี่ได้มันฝรั่งฮับบ้าบับบ้า และมันก็ใหญ่มากเหมือนกัน ฉันเคยเห็นแบบนี้แค่ในฝันเท่านั้นนะ เจ๋งจังใครจะเริ่มก่อน งั้นก็มาเริ่มที่ฟีบี้เธอเราไม่ไหวแล้ว ไปกันเลย ใช่แล้วฉันอยากกินให้เร็วที่สุด โอ้โห อร่อยจัง โอ้ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ
มันเหม็นเป็นบ้าเลย
Oops. ขอโทษ เอาล่ะมากินต่อ กินให้หมดเลยที่นี้
น่ากลัวจัง
โอ้ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะทำไมไม่มีใครเตือนฉันว่ามันคือหมากฝรั่งทอดรสเผ็ดสุดๆ โอ้พระเจ้าฉันเจ็บคอไปหมดแล้ว ทำไงดี อ้า โอ้ดูเหมือนว่าทุกคนต้องช่วยฟีบี้ให้ได้นะ ใครมีไอเดียบ้าง ออสการ์นึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว มีถังน้ำต้องช่วยได้แน่ๆโอ้ใช่ ฟีบี้เลิกพ่นไฟแล้วล่ะ ถึงขนมจะอร่อยแต่เธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ งั้นต่อไปก็เป็นตาออสการ์ไปเริ่มกันเลย
โอ้ว้าวคัพเค้กดูน่ากินและเท่มากมันเข้ากับฉันแน่นอนและครีมก็อร่อยสุดๆ
ฟีบี้นี่มาช่วยออสการ์กินคัพเค้กกันเถอะ มันต้องตลกมากแน่ๆได้เลย1 2 3กด ฮะมันได้ผลตลกจริงๆด้วย
มันไม่เจ๋งสักนิดเลยอะ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กินครีมนะ สุดยอด ถึงอยู่บนหน้าก็อร่อยอยู่ดี ต่อไปมากินครีมที่คัพเค้กให้หมดกัน กินจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใช่แล้วอร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ก็เช็ดหน้าสักหน่อยแทนสะอาดแล้ว
เก่งมาก
ต่อไปตาเธอจูลี่
ในที่สุดก็ตาฉันอยากลองหมากฝรั่งให้เร็วที่สุดแล้ว ดูนี่สิมันใหญ่มากเลยเอาห่อออกก่อน เราไม่ต้องการสิ่งนี้แกะออกไปเลย อีกแป๊บเดียวก็จะลองกันแล้วอีกแป๊บเดียวเท่านั้น นี่มือมาจากไหนนะนี่เป็นของฉันคนเดียวนะไหนลองยกดูสิโอ้หนักจังอะ แต่จะกัดยังไงดีอะปากของฉันเล็กเกินไปสำหรับหมากฝรั่งใหญ่ๆแบบนี้ พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วศิลปะการต่อสู้ที่ฉันเรียนมาช่วยสับหมากฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ คอยดูนะ เฮีย เป็นไงล่ะเอาไปเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะคิดว่าไง ไม่ต้องปรบมือหรอก ตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้ว้าวอร่อยจังฉันอยากกินมากกว่านี้และก็มากกว่านี้
เธอกินเก่งจัง
อีกแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดจะอยู่ในปากฉันแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดมาเป่าลูกโป่งกันเลยคอยดูนะ โอ้ว้าวลูกโป่งใหญ่มากเลยแต่ระวังด้วยนะถ้ามันระเบิดไม่มีใครรอดแน่
ระวัง
แล้วมันก็ระเบิดจริงๆฮะพวกเธอเต็มไปด้วยหมากฝรั่งแล้วรีบไปทำความสะอาดกันดีกว่า อ๋อให้ตายน่าขยะแขยงจังเลยอะ เป็นอะไรไปเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ว้าวทั้งหน้าเปลี่ยนสีต้องอย่างนี้สิแต่มันเข้ากับพวกเธอดีนะ แต่ทำไมต้องเสียใจด้วยทุกอย่างต้องแก้ไขได้แน่นอน ไม่เป็นไรนะฉันมีไอเดียแล้ว กลับบ้านกัน ฉันรู้ว่าใครสามารถช่วยพวกเธอได้ คุณย่าหลานๆต้องการความช่วยเหลือค่ะโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลานๆที่น่ารักของย่าเนี่ยเดี๋ยวย่าจะช่วยพวกเธอเองย่ามีวิธีรักษาโรคนี้พวกเธอต้องกินผักผลไม้ให้หมดในจานนี้นะมันจะช่วยพวกเธอได้ ผักเราไม่อยากกินเลย
มีความสุขจังเลยได้เห็นหลานๆของย่ากินผักแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้หลานที่น่ารักของย่ากลับมาแล้ว ไม่ต้องขอบคุณหรอกย่าเป็นย่าของพวกเธอนะ
ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า และข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะมาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อนและเขาได้อะไรนะ โอ้มันคือเห็ด
เอ้ยแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะทีน่าตาเธอ
อ๋อสบายมาก อ๋อมันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อยฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า
ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า
โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะมันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีก 2-3 ลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลยจริงไหมออสการ์ โอ้โทษทีไม่ได้สังเกตอีกแล้ว
ใช่ฉันเข้าใจแล้วฉันจำไว้นะ
ต้องระวังมากกว่านี้แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย เนื้อมันก็กลิ่นหอมมากด้วย
ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากทีน่าได้แล้วก็กินเองไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ
ฉันจะรับเองรับเองรับได้แล้วเปลือกกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ
ห่วยมากเลยฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลยฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆอะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ
ครั้งนี้เขาจะหมุนก่อนออสการ์เหรอ เอาเลยอยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะนึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้งฉันชอบมันมากๆออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉันชอบมากๆอยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆมันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆก็สวยด้วย
เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม
ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะเอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย
ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ฉันไม่อยากกินมันแล้ว
ขี้แพ้ ฉันจะลองพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์พิซซ่าแสนอร่อยของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ
เออก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆแล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่าไม่ใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้ฉันจะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออเหมือนมีแมวเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิดทีน่าพอใจกับการทรมานของฉันเอาจริงด้วยฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ ฉันรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง
อ๋อแมว แมวฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง
ฮะเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย
ครั้งนี้แค่จะหมุนก่อนออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหนต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะเพื่อความยุติธรรม โอ้ให้ตายนายชนะ
ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม ไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วบางทีจะได้ของอร่อยเหมือนกันนะ
โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม
ฮ่าตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วมันสุดยอดไปเลย
ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง
เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู
อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ
อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสินั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่อิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ
นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม
อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ
โอ้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ รสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลย ไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลย แล้วก็จะได้หมุนละดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้ว ของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนีเจ๋ง ออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้ไปได้ยังไง ฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลย โอเค ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องเยอะๆ แบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะ ต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้ว ทุกคนหลบเร็ว โอ้โห พิซซ่าบินหนีไปแล้ว สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน สบายมากฉันเป็นเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้เลยกับพิซซ่าสุดๆ ทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิ เพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้ว อร่อยเกินบรรยาย
Cool.
แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ นี่เอามือออกไปนะ ฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉัน อย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ โอ้โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นนี้ฉันกินได้ใช่ไหม อร่อยจัง